สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องส พาโชคครับเมื่อนี้ส พาโชคก็มาที่วัด หลวงปู่750ครับ หรือว่าวัดป่าเวรุวันครับ หลวงพ่อวันหลวงพ่อ พระครูพระอาจารย์วันครับ วัดป่าเวรุวันบ้านท่าหลักดินนี่ครับ ปู่750เราฝันใดครับงวดที่แล้วครับเลขเล่ากะ เราไม่ได้ให้เลขให้เบอร์หรอกครับแต่โดนๆเราก็คิดว่าเราคิดมักจังซี่นะครับ พอดีเมื่อนั้นกะเล่าไป บ้านเจเตียนรถครับพอเจเตียนรถเพิ่นมานิมนต์ หลวงปู่ไปทำบุญครับเพิ่นก็เลยบอกว่าโอ้สิเหมารถไปซื้อ ลอตเตอรี่อยู่ว่าสันตลาดบ้านห้วยเพิ่นว่าสันซื้อตัวใดล่ะปู่ท่านดอก750ว่าสันเพิ่นว่า แอดก็เลยได้มีโอกาสได้คุยกับเราครับ750กับ789ว่าสันเพิ่นว่าเราสิไปซื้อ ว่าสันครับ พอดีมื้อนี้ก็บังเอิญ ผ่านมาทางนี้ก็เลยแวะกราบนมัสการเล่าครับ ในนามหนึ่งเพิ่นก็เอิ้นเล่าปู่ดำครับ ปู่ดำหรือพระอาจารย์วันนี่แหละครับวัดป่า เวรุวันครับ เพิ่นก็เป็นพระชั้นผู้ใหญ่ผู้หนึ่งครับ เพิ่นก็บ่ได้ให้เลขให้เบอร์หรอกครับมาแวะมา กราบนมัสการเพิ่นบางที่เพิ่นอาจจะมีแนวทางฝาก FC ครับฝากพี่ฝากน้องคือเก่าล่ะครับ เพราะพระอาจารย์เราก็เคยเว้าให้ฟังครับ ที่เพิ่นไป ที่เจเต็นรถนิมนต์เพิ่นไปครับ ไปชั้นเขาที่บ้านเจเพิ่นก็เลยบอกว่าโอ้ เลขปูมัก750ว่าสั่นสิเมารถไอ้ ไปซื้ออยู่ว่าสั่นสิไปตลาดบ้านห้วยเพิ่นละไปซื้อลอตเตอรี่ไว้จัก 6-7 ใบแล้วว่าครับ ก็เลขออกมามันก็05ลางเนาะครับพี่น้องกับเข่าของเราครับเลขเรามักก็เลย แอดก็เลยถือโอกาสมากราบนมัสการเราครับเมื่อนี้ครับ ตาม ส พาโชคมาครับพี่น้องครับ ครับตอนนี้ส พาโชคกสิพาพี่น้องไปฟังปู่เพิ่นเทศนาครับ สักพักหนึ่งครับพี่น้องก็ตามส พาโชคมาเรื่อยๆครับเราไปทำบุญนำกันครับไปกราบนมัสการปู่ดำนำกันครับ
ก็แล้วครับ มันแก้วมันเทศมักนัดเพียกไปทำโอ้อยากก็กินหรอกกินมันติดแขวก็จะหลงหัว บ่มักแล้วเพียกบ่กินมันติดแขวว่า อันนี้ก็ดีอยู่ดอกเห็นหน้ากันเนาะก็เห็นเรื่อยก็ดี นักข่าวนักทำข่าวก็คิดเรียกว่าดี ก็หนึ่งชักชวนเพื่อนมนุษย์ด้วยกันผู้ที่มี ศรัทธาผู้แสวงทำบุญสร้างบุญอันนี้ปู่นั่นเดี๋ยวนี้เม็ดกำลังอยู่พินโพธิสัตว์นั่นอยู่วัดโนนสว่างแม่นปู่เมิดอันวัด อันเสียเทียน
อ๋อ
เสียเทียนน่ะแม่นเมิดละอยู่หันสร้างเมิดจะบ่มีแนวสร้างเมื่อต้องมาอยู่นี่5 พรรษาผ่าน
บ่เอาปูบ่
อันนี้ปู่ก็ดิ้นรนหานำพี่นำน้องนำลูกนำหลานนำผู้นั้นผู้นี้คนละนิดละน้อยไป
อ๋อ โอ้โห ครับ
มาร่วมกันไปเฮ็ดเพราะว่าเรามาทางนี้แล้วเราจะนำญาติโยมสร้างวัดวัดน่ะมันเป็นหลักศาสนาทีนี้ตรงนี้มันก็เป็นที่เมี้ยนศพเมี้ยนคาบเผาชีพเผาศพคาบของมนุษย์ทีนี้มนุษย์ตายจำพวกโรคปอดโรคมะเร็งปอดมะเร็งตับจะตายก่อนอายุสงไข เดือนหรือเป็นเดือนกว่าเพราะว่า พยาธิตัวนั้นมันลุ่มล้อม คุมธาตุสี่ขันธ์ห้าดินน้ำลอยลมไฟในดับก่อนกรรมทีนี้จิตล่องลอยตามประชาปู่เนี่ยเป็นพระศึกษาพระไตรปิฎกควบคู่กับคุมโลกใครมาสั่งโลกเราอยู่ได้หมดทีนี้ก็เราก็วันพระเราก็แผ่เมตตาให้สวดพระสังฆนีให้จนจบแล้วก็สวดส่งภูมิให้ถึง80,000เชิงขันกันทรงวิญญาณเขาได้ไปเกิดไปขานพร้อมกับสัตว์ทุกสิ่งอย่างภายในบ้านมีค่าอะไรบ้าง เมื่อนั่นแหละมดกุ้งหอยปูปลามดปลากุ้งไก่ ทุกสิ่งอย่างเนี่ยคนทั้งนั้นเนาะคนยังไงเพราะว่าบางคนฆ่าแล้วนะไม่เคยเข้าวัดเข้าว่าไม่เคยมาทำบุญด้วยเชื่อมกันก็ไปเป็นเป็ดเป็นไก่เป็นกุ้งหอยปูปลาหมูมาปีไก่คนทั้งนั้น สมัยนี้ สมัยก่อนนั้นก็
อืม
ฆ่าแล้วก็ไม่เคยมาทำบุญก็ไปเกิดใช้กรรม อันนี้เป็นเรื่องฉันแหละแต่เฮาขันขาเป็ดขาไก่หรือขาหยังนักข่าวเนี่ยเนาะ เฮาก็ไปทำบุญถึงว่าเศษอาหารมันบ่เหลือผัวขาเมียขาก็เป็นไปรษณีย์กัน วันนี้ ผัวข้าพเจ้าฆ่าไก่แล้วข้าพเจ้าเป็นไปรษณีย์จะมาทำบุญอุทิศบุญให้เด้อว่าจันอาหารสิ่งนั้นๆถ้ามันมากก็เอามาทำบุญเลี้ยงพระอุทิศบุญเขา อันนี้ไล่เปรียบประมาณเนาะ
ค่ะ
เปรียบมาฟังนะสัตว์ทุกสิ่งอย่างเนี่ย เฮาขาเนี่ยถ้าเฮาทำบุญขึ้นเขาเฮาก็จะบ่ได้ไปใช้เวรใช้กรรมก็จะได้เกิดเป็นมนุษย์ที่ประเสริฐ ถ้าทำบุญทำทานมากหาเงินหาทองมาช่วยสร้างวัดสร้างวาอย่างท่านทำข่าวทำอะไรเนี่ยก็เป็นมนุษย์ที่มีโภคทรัพย์มากมายก่ายกอง
ค่ะสาธ
ชาติหน้านะชาตินี้ก็เป็นเงาตามตัว
ุ จ้า
ผู้กับเฮ็ดจังซี่เนี่ยก็เฮ็ดจังไดเป็นพระแท้ๆก็เฮ็ดบ่เหมือนกัน แท้ๆเขาก็เนี่ยสมมติว่าอะไร นั่นแหละจะสะเดาะเคราะห์หรือถึกราหูไม่ต้องไปลำบากเนี่ยถือเทียนนี่แม่นเมื่อเลยก็ดอกไม้ก็ปลูกไว้แล้วเย็บขันห้าขันแปดมานี่ปึ๊บได้เรียบร้อยสบาย
อ๋อปู่คะ ถ้าจะมาแต่งเสียเคราะห์บ่ค่ะเพิ่นเอิ้น
ว่าเบาแห้งก็มีจักหน่อยนึง
แห้ง
เอาเว้าผู้เสียงแห้ง
เสียง
หูจากนาย ถูกปีไม่ดีอาจจะมีเคราะห์มีเข็น อันนี้หนึ่งจะตึกราหูอันนี้ก็จะขอพรจากผู้ที่เทวดาคุมราหูทั้งสี่ทิศราหูดำราหูแดงราหูขาว
อัน
ได้หมดเลยนั่นแหละ
ค่ะปู่ อัน ถ้าสมมุติเพิ่นบ่ได้มาด้วยตนเองเอาไล่ซื้อเอาอีหยังมาให้ปู่เฮ็ดได้บ่จ้า
อันนี้หนึ่งอันนี้จังที่
สะเดาะเคราะห์แหมค่ะ
คันมันนั่นจังที่มันก็ได้คือกันแต่ว่ามันอยากทราบ ถ้าสมมติเอา
อ๋อ
จ้า
ตัวคนมาน้ำนี่เราจะดอกขอเพิ่มเนี่ย
อืม ค่ะ
จะเราขอเพิ่มนี่ เราจะขอพรจาก เทวดาคุมดาวเคราะห์ทั้งเจ็ดทิศนี่เพิกถอนหนองนายออกไปปุ๊บแล้วก็ขอพรจากเทวดาคุมดาวราหูทั้งสี่ทิศแล้วรูขาวรูแดงรูที่เขียวขาว
ต้องเจ้าตัวมาเองเด้อค่ะท่านผู้ชมเด้อ
เพิกถอนปุ๊บเราจะมา จะมีดาบกายสิทธิ์
บ่มาก็ได้แต่ว่ามันสิช้าเพราะว่า
ดาบเม็ดข้าวอีก
แม่น
เราจะมีคาถาปัดเป่าสะเดาะ
มันจะได้ผลเร็ว
มาเองก็ต้องเร็ว
ภายในตัวนี่ออกอีกเอาตัวคนมาเนี่ยเร็ว
จ้ะ
นะเอาชื่อเสียงเรียงนามมามันช้า
แต่ว่าก็
นั่นแหละ
โอ้เฒ่าชื่อเสียงเรื่องน้ำมามันซ่าเนาะปู่เนาะ
เรามาปุ๊บแล้วก็ปุ๊บก็มี
แอดได้เว้าเสียงดังกับปู่เราบ่ค่อยได้ยินเด้อค่ะก็เสียงดังก็
คาถาสะเดาะ สกัด พยาธิโลคานี่เคาะเราไปในตัวเนี่ยให้ออกบท
ขออภัยหลายๆเด้อถ้าแอดเว้าเสียงดังนะคะ
นั่นแหละทีนี้ก็ออกจากนั้นปุ๊บก็ตัดเวรตัดกรรมอีกคือหนึ่งหนังสือตัดเวร
บ่แม่นเว้าบ่นี่ปู่
อืม
ตัดกรรม
แต่ว่าปู่
ได้มาจากพ่อมหาบัวเพราะว่าปู่อยู่ชวานน้อยเลี้ยงกล้วยว่าอาจารย์เราถือมาบ่คือกันอันนี้ถ้าได้มาสะเดาะเคราะห์สะเดาะโศกกับปู่แล้วปุ๊บเนี่ยเมื่อเลยบ่มีเมื่อข้อเขียนภายในตัว
ค่ะ
บ่มีเพราะว่าอันนี้บ่แม่นตั้งเฮ็ดมานั่นเด้เฮ็ดมานั่น แต่อยู่ตรงนี้ก็เฮ็ดไม่อยู่นี่ก็เฮ็ด เกาหลีนี่ทนร้อนทนหนาวบ่ได้เนี่ย เมียไปโอ้ผัวไปเนี่ย ถ่ายเอกสาร บัตรประชาชนและอ้อยสำเนาทะเบียนบ้านบัตรประชาชนเอารูปมาใบหนึ่งผู้กับมาเป่ารูปอยู่นี่แหล้ว เอ๊ะกิตนี่เป่าเลยเราก็ขอพรเบาย่อๆเนาะ ขอพรจากกุมพันธ์ส่งสารถึงเกาหลีเด้อนายนี้ชื่อนามสกุลวันที่เกิด อยู่เกาหลี ไม่ค่อยสบายข้าพเจ้าปู่ดำและพระอาจารย์บรรทุโนจะปัดเป่าสิ่งไม่ดีไม่งามออกให้ขอพร พ่อกุมพันเนี่ยส่งสารถึงเกาหลี เป่าแล้วเลยไม่คิดอันหนึ่งบ้าคือพระบิบาแท้เป่าลูกคนก็ดีไปเป็นหมื่นๆกว่าคนเกาหลีเนี่ย อิสราเอลเนี่ยน้องหลายร้อยคน อันนี้ยังญี่ปุ่นก็หลาย
ปู่ต้
ค่ายแบบใด
องเฮ็ดวันใดจ้ะ
อันนี้หนึ่งหามบ่ให้มาตะวันสองเป็นวันถึงวัน
อ๋อ
ถ้าวันอื่นๆได้เมื่อ
อ๋อ
แล้วมื้อนี้ล่ะวันเสาร์
แต่ว่าต้องมาแต่
อืม
ประมาณจะแต่สิมาวันใดต้องโทษได้เพราะผู้บ่ค่อยอยู่เด็
อ๋อ
บางทีเขาก็มายังตู้เสียนแล้วผู้บ่รู้จักที่มาอุ้มผู้ไปสั่น ผู้รู้จักผู้ไปฉันเพี้ยนกันละ
ก็เลยได้เห็นกันซั่นก็ว่าเห็น
แก้วแล้ว
ผู้บ่ได้อยู่ดีเนี่ยบางทีอันบ้านในเมืองเนี่ยขึ้น
ปู่เนาะค่ะ
ยกเว้นวันเสาร์เด้อค่ะท่านผู้ชม
บ้านไม่ ขึ้นบ้านไม่เนี่ยเขารู้จักผู้ในเมืองอุดรรู้จักหลายแต่ บ้านน้องตอกน้องตุ๊เป็นบ้านน้องบัวน้องเบือรู้จักหลายมีลูกศิษย์ลูกกาจะต้าหลาย
ปู่ได้มีค่ายมีหยังแหน่ปู่
อันนี้หนึ่งท้ายมันนั่นหนึ่งเนี่ยเทียนศพหนึ่งเนี่ยนี่เทียนศพหนึ่ง้
โอ
ดอกไม้เขามาเจ็บอยู่นี่หนึ่งเขาก็จะเขียนใส่หลังซ่องจดหมายเนี่ยชื่อ นามสกุลวันเดือนปีเกิดพศ และเงินบูชาธรรมกับเรียกที่จะบูชาธรรมบูชาหลายก็ที่เอาไปบางตระกูลให้ขอเด้อเจ้าอย่ามาปองเวรปองกรรมที่กันเด้อเพิกถอนออกแล้วเงินที่ญาติโยมบูชาน
โอ้จ้ะ
เที่ยง
างบูชาธรรมนี้จะเอาไปทำบุญอุทิศส่วนบุญให้ทั้งเสีย
เที่ยงคนมาเฮ็ด เป็นห่อจังซั่น
ทำพิธีเดียวเปิดมนต์พิธีขึ้นมา
ค่ะ
เราจะอธิษฐานต่อประธานพิธีก็คือพุทธรูปคือหุ่นพุทธเจ้าคือพระธรรมเจ้า
ค่ะ
ทุกสิ่งอย่างพุทธเจ้าบัญญัติไว้กับพระธรรมคำสอนพระเจ้าหมดเราก็อธิษฐานอันนี้ก็ปูนี่บ้านเดียวก็ว่าเอาสร้างให้หมด บ่ได้จะมากินหรอก มีแต่เพิ่ม มีแต่เพิ่ม แต่เดี๋ยวนี้เจ้าก็จะเอาคนงานมาเมื่อไหร่คนสองคนหมด400,000 กว่าน่ะโจกกระเป๋าเนี่ย
อืม
ได้มาแต่ใส่เงินลูกกับทรงลูกกับพยุงตัวได้หมดแล้วอยู่กรุงเทพเด้อยู่บ้านเป่าทรัพย์สมบัติลูกสาวกู
ครับผม
เราพอทรัพย์สมบัตินะแล้วบ้านนี้กาพยุงตัวเขาก็ส่งเงินไปใส่ ไอ้วันละร้อยจะพ่อใส่พ่อหลวงตาฉัน สำนีพ่อดอกตั้งแต่มันเหลือเศษเหลือก็จะทำบุญให้ลูกว่าฉันก็ทำบุญให้ลูก เพราะว่าเงินที่ผูกแขนผูกหยังเนี่ยวันพระวันศีลมาได้เด้ ก็เก็บไว้ถ้าซื้อ
ครับ
สิ่งที่เขาอยากกินกาแฟลูกก็ซื้อไม่หรือกาแฟยา
อืม
หยังสิล่ะก็บ่ได้ค่อยได้ซื้อหยังนะนอกจากเขาสิอยากหวานอยากข้าว หวานข้าวผู้ก็บ่ค่อยกินแล้วเพราะว่าเป็นพระที่ เรากินอาหารการกินเนี่ยเรากินพอประทัง เราไม่กินให้หนักเกินไม่อิ่มเกินให้กินพอประทัง พออยู่ได้พอรับใช้ญาติโยมเพราะว่าเป็นพระเนี่ยเป็นผู้รับใช้ญาติโยมรับใช้ยังไงเพราะว่าหนึ่งเขาวนไปก็ไปให้ศีลให้พรไปอย่างชุดตัวเสียนแล้วมาอุ้มบ่บอกเขาก็ไปอย่างนั้นแหละ ไอ้ศีลให้พรในธรรมะไปก็คือจังสิละบอกทุกครั้ง
ครับ
เอาอันนี้มาเยี่ยมมายามก็ดีใจได้เห็นเจ้านึงเนี่ยอยู่วัดตุเชียน
ค่ะ
ครับ
อันนี้ก็จังสิ นักข่าวทุกคน อันนี้วัดนะวัดสร้างใหม่บ้านท่าลักดีนะเป็นบ้าน อยากเป็นบ้าน ขาดตกบกพร่องเรื่องเงินทองหาอุทิศส่วนบุญเขาเนี่ยพ่อแม่ตายก็อึดกินเราก็ ขาดทุนไม่มีกำไรเราทำบุญใหม่ผสมบุญเก่าไว้จะได้มีกำไรหลายๆตัว คืออย่างให้เข้าเสียแหละลังเทีย มีทุกอย่างก็เป็นได้เนาะผู้ก็บ่เห็นผู้ก็คิดว่ามีแต่คนหน้าตาแจ่มใสดีแล้วนี่ก็คงจะมีทรัพย์สมบัติ อาการทุกคนนะมีทุกคนแหละแต่ว่าสิมีหน่อยมีหลายเขาก็บ่ฮู้
ค่ะ
ครับ
นะ
ค่ะ
ปู่จ้า
เอาอันนี้ก็ตั้งมายามอยู่ตัวนี้
มายาม
ครับอยากมาถามเบิ่งปู่นี่ล่ะมื้อนั้นปู่ให้อันแนวทางว่าปู่ไปหาซื้อ
5750
750น่ะปู่ได้ไปซื้อบ่ล่ะปู่
750ผู้นั่นผู้ก็บอกเนาะ750แล้วก็587 589เนาะเลข3คู่
ค่ะ
ครับ
อันนี้ก็ฮันนี่นักข่าวตะเข้าฮันนี่
589
ได้ขยายวงการไปมีคนเพิ่มมันก็บ่ถือเนาะมันเป็นตัวกลับ
ครับ
เพิ่นบ่ตัดคันเพิ่นตัดก็ได้ทั้ง
มันเป็นตัวกลับ
อันเพิ่นตัดเอามันก็ถึงหมด
บนทั้งล่างนี่ปู
มันเป็นตัวกลับ
ล่ะปู่
บัดนี้งวดนี้ก็เลยสิมาตามใหม่
อันนี้เฮาก็บ่ อันนี้สติผู้นั่นยังบ่นิ่งผู้เป็นผู้ป่วย
อืม
ผู้ยังบ่นิ่งถ้าผู้แต่ว่ามันก็บ่ค่อยถือเด้ แต่ว่าอยู่นี่วิทย์หน้าวิทย์หลังวิทย์หน้ามันผู้ก็บ่ค่อยจะ
ภูมิเพิ่นดีเนาะปู่นี่
นั่นสติบ่ยังบ่ทันเที่ยง อันแต่ก่อนเข้าพรรษานั่นก็ถือแน่หยังแน่ไป อันนี้เข้าพรรษามานี่ ก็ถือแน่แต่ว่าผู้ก็บ่ค่อยเล่นเนาะผู้เล่นลอตเตอรี่จังซี่
ค่ะ
ตะกี้ผู้ก็บ่เลยซื้อ อันซื้อลอตเตอรี่05ไว้หาหางนั่นแหละพอได้เงิน8-9,000 กว่าบาทบ่เหลือจากเขาหัก300 บาท พอได้ทุนขึ้นนั่นแหละซื้อลอตเตอรี่
ค่ะ
มันบ่ได้ไปเขามาขายถ้าผู้ไปผู้ซื้อเท่าละ10 ใบเท่าละ ขันต่ำละ5 ใบผู้บ่เล่นดอกใบ2 ใบใบมันบ่รวย กระเทินมันก็หมดไป กันด้วยบ่ได้สร้างวัดสร้างหยังก่อนเฮาสิตายเนาะ
อืม
วันเรา
ปู่ก็อยากเฮ็ดอยากสร้างนำวัดเนาะปู่
นั่น ยังบุญเพิ่นเนาะเฮาก็เฮ็ดอีหลีทำอีหลีเฮามาอยู่ตรงนี้แล้วเฮาบ่ได้ว่าสิมานอนเป็นสุปตายาโยมเฮาต้องชักชวนทั้งสมมุติว่าชักชวนนักข่าวทุกคนทุกรูปทุกนามเนี่ย อันที่หางเที่ยนักข่าวว่า เห็นคนรวยแล้วเป็นที่แสวงบุญไม่รู้จะไปที่ไหน ที่ตรงไหนก็สร้างหมดแล้วอันนี้ในเมืองก็เต็มแล้วสร้างแล้วอันนี้ก็น้อมนำมาสร้างวัดป่าเวฬุวันซอยนี้ให้สัน <laughs> ไอ้นี่แต่น้อยก็บ่เป็นหยัง
ครับ
นิดหน่อยก็บ่เป็นหยังแต่มันร่วมกันหลายคนมาร่วมมันก็ได้เอง
ปู่
นะ
งวดวันที่16นี่ปู่ได้ไปค่ะ
ปูนิมิตฝันบ่ค่ะ
อันนี้
นิมิตฝัน
จังมันบ่ทันใดดอกคือหนึ่งก็ มันเป็นสะลึมสะลือคือเครื่องคำๆไปมันผู้ก็บ่ค่อยสบายนะ
ค่ะ
เดี๋ยวเอาจังซี่ก็แล้วกันเนาะ แต่ว่าอย่าไปเสียหลายเด้อเสียพระเสียทยัน ของมันยังนี่บ่
จ้า
เป็น
ของ
บ่ได้ว่าดอก
แนวทางปู
เป็น
ปู่เอาแต่แนวทาง
ค่ะเป็นแนวทาง
แนวทาง
ของบ่มีหักเด้อบ่มีหัก
ปู่
ค่ะ
เป็นแนวทางปู่
เหี่ยว มันทรงคึมๆหมดแหละ
เออ
คึมๆแต่ว่าลองเอาไปสีกับข้าวสีเที่ยงมันเด้อ
เอา
เอาอันนี้ก็ลองเบิ่งเด้อถ้ามันเป็นยังบุญ
ค่ะ
ค่ะโอ้
แต่ว่าก็ จะมาด่าเด้บ่ให้ด่าเด้
โอ้ด่าปู่บ่ได้
เป็นแนวทางปู่เป็น
ให้ด่าบ่
บ่ได้
แนวทางให้
ด่าปู่บ่ได้แล้วครับ
ลูกให้หลาน
จักกี้นี่
บ่ได้บ่ได้
จ้าบ่ด่า
ถ้าตัวเสียนบ่มาสีบางๆแน่นี่อาจจะนั่นอยู่ทรงมันบางๆกัน
ครับ
กับตัวเสียน
ค่ะ
นั่นแหละ อันนี้คิดแล้ว บอกรู้เลยแต่ว่าผู้บ่ให้ผู้ผิดศีลได้บ่ให้ผู้
ครับ
ค่ะบ่เป็นหยังปู่
เพราะว่าถามผู้บอกเลย
จ้า
ครับ
นั่นแหละ146
146
นั่นแหละ
146
แล้วก็541นี่แหละ
541
เอาแค่นี้แหละไปลองเสี่ยงเบิ่งเด้อ
ปูให้ซ้ำนี่ปูบ่เคยให้งวดละหลาย
อย่าไปเสี่ยงหลายให้มันบ่เข้าบ่หยัง
ครับ
เอาสิให้แต่เทียละซ้ำ
ปู่เพิ่นให้แนวทางมาแล้วค่ะท่านผู้ชม
แต่ว่าคนรวยเขาเจ้าเล่นคักคือเด้คนรวยเนาะเขาเจ้าเล่น
146กับ541
146กับ541ค่ะ
ปู่ก็ให้เป็นแนวทางซื่อๆดอก
146 541
เสียมันแม่น
หาเทียมันแม่นปู่ก็อยากเฮ็ดอยากสร้าง
งวดก่อนปูเพิ่นก็ให้
เอาแขนก็ได้ผูกกันทุกคนเนาะ
ผูกแล้วจ้ะ
ถูกแล้วปู่
ผูกกันดีเด้ผู้ว่ามันพระธรรมดาเด้
ค่ะ
คือหนึ่งก็ไปถามพ่อพระผู้สมเด้อ
เว้านำแม่
เป็นลูกศิษย์พ่อพระผู้สมผู้ขอพรจากเขาผู้มีหน้าที่กำจัดผีในโลกผีปอบผีเป่าผีโพงผีพายผีเตหุแก่หาเนี่ยผู้ขอพระสถิตได้นำมนต์ได้ผูกแขนนั่นน่ะ
นี่แหละครับท่านผู้ชมคือธิดาคำฟ้าครับองค์หนึ่ง3,500 บาทครับ ครับองค์หนึ่ง3,500 บาทถ้าพี่น้องผู้ใดมีจิตศรัทธาอยากจะร่วมทำบุญกับทางวัด เวฬุวันนะครับ เท่าใดก็ได้ครับแต่ว่า องค์หนึ่งนี่มัน3,500 บาทพี่น้องสิร่วมมา100 บาท200 บาทเท่าใดก็ได้ครับมาร่วมทำบุญกับปู่ครับ ปู่ดำครับวัดเวฬุวันบ้านท่าหลักดินครับ ตำบลหน้าบัวอำเภอ เพ็ญครับจังหวัดอุดรธานีนี่แหละครับ ครับ อันนี้คือบริเวณศาลาครับ ศาลาของปู่ครับพี่น้องผู้ใดมีจิตศรัทธาอยากจะร่วมทำบุญกับปู่ ครับ เชิญครับที่ผ่านมาทางส พาโชค ก็ยินดีที่สิเป็นสะพานบุญให้ครับถ้าพี่น้องผู้ใดเบิ่ง ทางส่องส พาโชคก็ได้ครับนี่แหละธิดาคำฟ้าครับ อันไหนคำหนึ่งก็คือธิดาคำเพดานนั่นแหละครับแต่ว่าเฮาก็เว้าตามปู่เพิ่นเว้าเนาะธิดาคำฟ้าเนี่ยนะครับถ้าชอบสายฟ้าก็คือเพดานเนาะครับธิดาคำฟ้าครับ องค์ละ 3,500 บาทครับท่านผู้ชมครับ เอา ถ้าพี่น้องผู้ใดมีจิตศรัทธาอยากจะร่วมทำบุญก็แจ้งความจำนงมาได้ครับทางส พาโชคครับ สำหรับมื้อนี้ปู่ดำเพิ่นก็มี เลขแนวทาง ไปให้พี่น้อง เสี่ยงอยู่ครับ อันนี้คือศาล ปู่ย่าครับคือปู่ศรีสุโธย่าศรีปทุมมาเนี่ยแหละครับที่วัดปู่ดำครับ หรือวัดป่าเวรุวันเนี่ยแหละของ พระอาจารย์วันครับเมื่อนี้สพระโชคมานี่พระอาจารย์เพิ่นก็ให้ แนวทางเอาไว้ครับ เพิ่นก็มีตัวเลขแนวทางให้ไว้สำหรับพี่น้องผู้ต้องการอยากสิลงทุนครับอยากจะเสี่ยงครับ เสี่ยงโชคครับสำหรับปีใหม่นี่ครับ ปีใหม่ไทยครับ2560วันที่13เมษายนนี่แหละครับปีใหม่ไทยครับ2564นี่แหละครับแต่ว่าเลข ปู่ดำเพิ่นไหมานี่แหละครับ เพิ่นให้เฮาไปลงทุนเบิง ผิดถูกก็อย่าว่ากันเด้อว่าสันปู่เราว่านี่ให้แนวทางไปซื้อๆครับ146แล้วก็มี541นี่แหละครับ146 541เด้อครับพี่น้องคัน มักชอบก็เอาไปลงทุนลองเบิ้งครับมีเท่านี้แหละครับมีเลข2ชุดครับ146กับ541เด้อพี่น้องเด้องวดที่แล้วปู่เพิ่นให้750ครับ แล้วก็589หรือจังไดเนี่ยนะครับถ้าจำบ่ผิดครับแต่ว่า กับ ท่านเข้าไปตัดเนาะครับ750ก็ถือว่า เข้าเต็มๆครับ ครับ นี่แหละครับคือ ศาลปู่ย่าอยู่วัดเวฬุวันครับเย็นบัดเพิ่นเนี่ยลมเย็นครับท่านผู้ชมครับ มาเบิ่งองค์ นี่แหละครับคือองค์ปู่องค์ย่าอยู่วัดเพิ่นครับวัดเพิ่นลมเลื่อน ครับ ครับก็ขอบคุณพี่น้องหลายๆด้วยครับเด้อที่เขามารับชมรับฟังครับ ทุกอย่างทางช่องก็ให้ไว้เพราะเป็นแนวทางเท่านั้นเด้อครับสำหรับตัวเลขที่พระอาจารย์เพิ่นให้ที่ปู่เพิ่นให้มากก็ได้ครับที่ปู่ดำเพิ่นให้มาเนี่ยครับที่ถูกก็อย่าว่ากัน ทุกอย่างมีความเป็นไปได้ครับ การลงทุนมีความเสี่ยงพี่น้องเอาไปวิเคราะห์เอาครับ146กับ541นี่แหละครับ146กับ541นี่ครับ16เมษายน2564ครับ 146 541ครับ ถ้าโชคมานกับหรือผู้ใดอยากมาเยี่ยมวัดคันผู้ใดอยากหน้ากราบคารวะมา กราบนมัสการปู่กันนี่แหละครับตัวเลข โทรศัพท์ครับอันนี้หมายเลขโทรศัพท์ของปู่ครับอยู่ข้างใต้นี่แหละครับ ปู่ดำครับ นี่แหละครับหมายเลขโทรของปู่ครับ นี่แหละครับท่านผู้ชมที่วัดเวฬุวันของหลวงปู่ดำครับ ขอบคุณพี่น้องหลายๆด้วยครับที่เขามารับชมรับฟังครับถ้าถูกใจก็อย่าลืมฝาก Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อสิบ่ได้พลาดจากรายการดีๆของทางช่องขอบคุณครับสวัสดีครับ